โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะพามาทำนะครับ ใบธนูนะครับ แบบเจาะรูนะครับ หลายๆคนขอมานะ ก็ วันนี้ก็มาสอนนะครับ หลายๆคนก็อาจจะทำเป็นนะครับ จริงๆมันมีหลายสูตรอยู่นะครับ แล้วแต่คนจะชอบทำนะ พับมงพับมัดนะครับ ได้หมด ทีนี้นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการเจาะรูนะครับทำแบบเจาะรูนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ มากกว่าไอการพับนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ กาวร้อนนะครับ ต้องมีนะครับ ไฟแช็กนะครับ มีเทียนนะครับ เอาไว้จุดลนไฟนะครับ เพื่อจะเจาะรูนะครับ ตัวเจาะนี่ใช้เป็นเข็มก็ได้ ใช้เป็นลวดก็ได้ ใช้เป็นตะปูเล็กก็ได้นะครับ ได้หมดนะ แล้วแต่เราจะหามานะครับ เอามาเจาะรู นะครับ นี่อันนี้ก็ต้องลนไฟนะครับ ใช้แค่เทียนก็ได้นะ เทียนลนนะแป๊บเดียวไม่นานมากนะครับ แล้วก็ไหม นะครับ อันนี้เป็นด้ายไนล่อนนะ ผมจะมาทำเป็น ไหมนะครับ หรือเป็นเข้านะครับก็จะใช้เป็นเบอร์9นะ อันนี้ก็คือจะใช้เบอร์9จบคลิปเลยนะครับทำทุกอย่างเบอร์9นะครับ อันนี้เป็นสีดำสีขาวใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ธนูนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับ เป็นคัน120เซนนะครับ วันนี้นะที่จะทำนะครับ ก่อนอื่นนะ เราจะทำนะครับ เราก็กำหนดระยะเข้านะครับ ของผมเนี่ย mark ไว้อยู่ข้างละ25นะครับ ข้างละ25เซนนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเรา mark เนี่ยขีดไว้นะครับ วัดจากแง่งนี้นะครับ นะผมวัดจากแง่งนะไม่ได้วัดจากบนนะวัดจากแง่งนี้ลงมานะครับ25เซนนะครับ แล้วก็ mark ไว้ทั้งสองด้านนะครับเห็นนะ แล้วเราเวลาเราจะตัดใบเราก็เอาใบเนี่ยมาวัดตรงเขา25นี่มันก็คือ ความยาวใบนะอันนี้ผมเพื่อมานิดนึงนะครับเพื่อจุดไฟ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสมมุติอันนี้เนี่ยผมเขาเรียกเล็มมาแล้วนะอันนี้ประมาณ10มิลนะครับ ปกติมันจะ12นะครับ ก่อนอื่นเราก็ เอาไฟแช็กเนี่ยลนหัวนะครับลน เพื่อไม่ให้ใบมันแตกนะครับ นะมันจะเป็นขอบขอบอย่างนี้นะฮะ เราไม่ต้องไปลนเยอะนะครับลนแค่ให้มันเก็บขอบเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปมนนะเอาทำเป็นเหลี่ยมนะมันเป็นสี่เหลี่ยมมาแล้วก็ลนแค่ช่วงนี้พอนะครับไม่ต้องไปลนเข้าไปเยอะนะ แค่นี้พอ นี่แค่นี้ เห็นนะ เสร็จแล้วนะครับ เชือกไนล่อนที่เราเตรียมมานะครับผมจะใช้เป็นเบอร์9นะครับ เราก็ตัดมาสักประมาณนึง นะแล้วก็คลายเกลียวนะ เราไม่ใช้หมดนะครับคลายเกลียวเอา นะครับเสร็จแล้วนะครับ เอามาพันนะครับพันรอบ เอาให้มันพอดีพอดีนะไม่ต้องไปแน่นมากหลวมมากนะครับ เราก็พลิกดูนะว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ค่อยๆนะ พันสวยๆนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้พันเยอะมากนะก็แค่เอามาพัน เราจะหยอดกาวร้อนนะครับเพื่อให้มันแข็งตัวนะครับ พอเราพันใช่ไหม เราก็ มัดเงื่อนตายไปเลย อันนี้ก็จะ มัดลำบากหน่อยนะผมไม่ได้ใช้เท้านะปกติใช้เท้าช่วยนะครับ ก็จะมัดยากนิดนึง ดูทุลักทุเลหน่อยนะ หลุด มัดเงื่อนตายนะครับ ทบเดียวก็พอนะเงื่อนตายทบเดียวก็พอ โอเคนะ <laughs> มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาตัดออกนะครับ ตัดใกล้ๆ ใช้ไฟแช็กเก็บงานนิดนึงนะครับให้มันสวย นี่ก็ใช้ระวังระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันละลายนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับผมจะไม่ได้พันชิดมากนะ ก็ ให้มันห่างๆมาน้อยนึงนะครับพอสวย นะ เสร็จแล้วนะครับมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับทำเหมือนกันเลย อันนี้ก็ที่เราคลายเกลียวไว้นะก็ยังเหลือ2เส้นนะเอามาใช้ได้ อันนี้เนี่ยผมใช้ปัจจุบันนะครับไอเจาะรูแบบเนี้ยนะครับ นะเหมือนเดิมนะครับ เอามาพันนะครับ ก็พันให้มันเท่าๆกันกับอีกฝั่งนะครับ น้ำหนักมันจะได้ไม่ขาดเกินกันเยอะ แต่จริงๆถ้ามันไม่เท่ากันหรือมันขาดเกินเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่วงด้วยขี้ผึ้งเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขอใช้เท้าช่วยนะไวกว่าป่ะ ใช้เท้าเหยียบ มัดง่ายกว่า เห็นไหม ไปกว่า <laughs> ก็คือนะครับแล้วแต่สะดวกนะ เราก็เหมือนเดิมนะครับตัดออกแล้วก็เก็บงาน นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับพอเราทำได้สองข้างใช่ไหมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการหยอดกาวนะครับหยอดกาวร้อนนะครับ เพื่อให้ไอ้ที่เราพันเนี่ยมันแข็งตัวนะครับ กาวร้อนนี่ก็ใช้ก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ ค่อยๆหยอด ให้มันทั่วถึงนะครับหน้าหลัง ไม่ต้องบีบนะค่อยๆเล็มๆมันนะครับ เดี๋ยวออกเยอะ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่แว่นทำเลยนะครับใส่แว่นใส่ถุงมือทำดีๆนะมือใหม่นะครับ เนี่ยไออันนี้ผมไม่ค่อยอยากสอนเพราะว่าน้องๆหนูๆบางคนก็ เป็นห่วงเรื่องกาวร้อนนี่แหละครับ ใช่ เสร็จแล้วนะครับข้างหนึ่ง นะอันนี้เดี๋ยวผมจะถือไว้เลยนะเดี๋ยวมัน แป๊บเดียวก็แห้งนะกาวร้อนแห้งเร็วนะครับ อย่าสลัดอย่าสะบัดนะครับเดี๋ยวมัน เข้าตานี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว รอแห้งนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเป่าช่วย นะ นี่ แห้งแล้วนะครับมันแป๊บเดียวแห้งนะ นี่จับได้แล้วนะครับอุ่นๆนะครับ เนี่ยหัวมันจะแข็งนะครับ หัวมันจะแข็งเลยพอเราหยอดกาวหัวมันแข็งเลย อารมณ์มันเหมือนเป็นไม้เลยตอนนี้มันกลายเป็น คุณสมบัติกลายเป็นของแข็งไปแล้วนะครับเชือกที่เราพันไว้นะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ เราก็จะเจาะรูนะครับอันนี้ที่ผมเตรียมมา อันนี้จะใช้เป็นเทียนใช้เป็นตะเกียงใช้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะเรามาเจาะรูกันนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะเพราะไฟค่อนข้างเบานะครับ สาเหตุที่ต้องลนไฟก็ไม่ให้ใบมันแตกนะครับถ้าเราเจาะสดไปเลยอะ ใบแตกแน่นอนนะครับ นี่ก็รอสักครู่นะครับเจาะให้มันตรงกลางนะครับเจาะให้มันตรงกลางนะครับ ถ้าเรากลัวว่าเราเจาะเบี้ยวอ่ะเรา หาอะไรมาแต้มมาร์กจุดก่อนก็ได้นะถ้าเรากลัวเบี้ยวนะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูทีเดียวนะครับเดี๋ยวขอเจาะ สองข้างก่อน ขั้นตอนการทำมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่แค่ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของกาวร้อนนะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับกลัวนะครับก็พับมัดได้นะครับใช้ได้เหมือนเดิมนะ โอเค เราเจาะเสร็จนะครับเราก็ดับไฟเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับจบข่าว นะเอาให้ดูนะครับ เจาะรูเห็นรูไหมรูจะอยู่ใต้เชือกที่เราทำนะครับเจาะให้มันตรงกลางนะครับทั้งสองด้าน นี่เห็นนะมันจะมีรูอยู่เห็นนะนี่เราเจาะแล้วนะครับ เจาะชิดๆกันกับเชือกเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทำหูนะครับทำหู ก่อนนะผมจะทำหูแยกเขานะครับจะไม่ได้ทำหูเขาอันเดียวกันนะจะแยกเอานะครับ ก็ใช้เบอร์9นะครับ เหมือนเดิม นะก็ แล้วมันเป็นสีดำด้วยไงไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ <laughs> ดูค่อนข้างยากนะครับเราร้อยทะลุมานะครับ นี่นะครับทะลุเรียบร้อยนะ นี่เห็นนะ โอเคนะครับเราก็จับเชือกฝั่งนี้มาก่อนนะครับ ไว้ ขมวดนะครับ แล้วดันเป็นเชือกดำด้วยนะครับอาจจะมองดูยากนะครับ เราขมวดอันนี้ผมไม่ต้อง ขมวดยาวมากนะครับเอาแค่สั้นๆพอประมาณนะครับ เอาไว้ทำหูนะครับ นี่ครับเห็นไหม นะครับ ทำขมวดปั๊บ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงนะครับดึงเข้ามา จับเชือกฝั่งนี้มานะครับ เห็นไหม ให้หูเนี่ยมันมา ชิดกับรูที่เราเจาะ ทันไหม นี่ มันจะได้ลักษณะนี้นะครับ นะ ดูกันชัดๆนะครับตอนแรกเราห่วงมันอยู่นี่นะครับนี่ห่วงอยู่นี่ นะเราก็ดึง ฟึดเข้ามานะครับให้มันชิดเลยนะให้มันชิดเลย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขมวดนะครับให้มันชิดเลย แล้วเราก็มาตัดฝั่งนี้นะครับเพื่อที่จะได้ขมวดได้นะครับ นี่พอมันชิดอย่างนี้นะครับเราก็ จับไว้ แล้วก็มาขมวดนะครับขมวดเหมือนทำห่วงเมื่อกี้นะครับ ขมวดรอบนึงนะครับค่อยๆนะครับ แล้วก็นี่ ค่อยๆไล่นะครับค่อยๆไล่ขมวดนะครับให้มันมาชิด นะครับนี่ นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่เห็นนะ นี่ปมมันจะอยู่ตรงนี้เห็นนะปมอยู่นี่ เสร็จแล้วเนี่ย เราดึงสามารถดึงตรงนี้ช่วยได้นะครับเพื่อให้มัน ชิดชิดชิดนะครับ อันนี้ผมก็ เสร็จแล้วนะครับมันจะได้ลักษณะนี้นะครับเห็นนะ แล้วเราก็จะตัดไอ้เส้นตรงนี้ออกนะครับตัดใกล้ๆปมเลยนะครับแต่อย่าไปใกล้มากนะ ตัดให้มันสวยๆหน่อยมันจะได้ลักษณะนี้ เห็นนะ แล้วเราก็ลนไฟเก็บงานนะครับ นี่ทีนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเห็นนะ แล้วเราก็เอาห่วงเนี่ยออกมาฟึบ นี่เห็นนะ พอสลับห่วงปั๊บ ไอ้ปมที่เราจุดไฟเมื่อกี้จากที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงแทนที่ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ตรงรูพอดี นะครับเสร็จแล้วนะครับข้างเดียวนะครับ นะทีนี้เราก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะครับง่ายไหมนะครับทำเหมือนกันเลย นะ แต่ทีนี้เนี่ยเราอยากให้ปมเนี่ยมันอยู่สลับกันนะครับ ปมอันนี้มันอยู่ ด้านบนนะมันจะปมอยู่ด้านบนนะครับ เราก็เอาไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับพอไล่มาจากฝั่งนี้ปั๊บ เราอยากให้ปมมันสลับข้างกันนะครับให้เราร้อยจากล่างขึ้นบน นะครับ ร้อยจากล่างขึ้นบนนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาขมวดนะครับเหมือนเดิมนะครับทำหู ก็เอาให้มันเท่าๆกันกับเมื่อกี้นะครับ อาจจะใหญ่เล็กกว่ากันนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ นะนี่ครับเราก็ทำหู เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมนะครับดึงหูเข้ามาชิดรู นะครับดึงหูเข้ามาชิดรูปุ๊บนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับพอหูมันเข้ามาชิดปั๊บ นะครับ เราก็จับ นะครับเราก็ตัดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะขมวดนะครับทำเหมือนเดิมเลย นะครับให้ดูกันอีกทีนะครับพอดึงหูมาชิดนะครับ เราก็ขมวดนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆนะครับ นะครับนี่ ขมวดปมให้มันมาอยู่ใกล้ๆเห็นนะ นี่ นะครับแล้วก็ดึง นิดนึงนะครับให้มัน ชิดนะครับไม่ต้องไปดึงแรงนะครับ ดึงพอประมาณ เสร็จแล้วนะครับ กรรไกรตัดนะครับ นะอันนี้เราก็ เก็บงาน โอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงห่วงออกมาสลับแทนที่ปุ๊บ นี่ นะห่วงก็อยู่ด้านนอกนะครับปมมันเข้ามาอยู่ด้านในนะครับเราทีนี้ปมก็สลับทางกันนะครับ ด้านนี้จะอยู่ ปมด้านล่างนะครับด้านนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อความสมดุลนะครับ แค่นี้นะครับในการทำหัวนะครับซึ่งจริงๆมันไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการ ใส่ไหมนะครับ ไหมก็เป็นเชือกไนลอนเบอร์9นี่แหละพอเราคลายเกลียวก็จะเรียกเป็นไหมนะครับ เรา mark ไว้นะประมาณ25ใช่ไหมเราก็จะเกินมา สักเล็กน้อยนะ เราก็ดึงมาเกินสักเล็กน้อยนะครับอันนี้มันทบใช่ไหมทบกันนะครับเราก็มาทบ นะเห็นไหม อันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเบอร์9นะครับ คลายเกลียวนะครับ เบอร์9คลายเกลียวนะครับ เราก็เลือกวิธีการคลายเกลียวก็ง่ายๆนะครับเราเลือกมาเส้นหนึ่งแล้วก็ลูดออก นะแค่นี้นะครับมันก็จะเหลือ2เส้นไอ้2เส้นเนี้ยเราก็ต้องคลายออกก่อนนะครับ นะคลายออกแล้วก็ไล่เกลียวนะครับอาจจะ มองไม่เห็นนะครับมองแทบไม่เห็นเลย นะนี่นะครับไหม2เส้นนะครับ เบอร์9นะครับ เราจับปลายนะครับแล้วก็ลูดมาให้มันตึง นะครับ ลูดมาให้ตึงแล้วก็จับมันมาประกบกันอันนี้ผมเอาแค่2เส้นนะครับ ปึ๊บนะครับเอามาประกบกันนะครับเราอย่าเพิ่งขมวดนะครับ เราก็ไล่มาให้ดูนะครับไล่มาให้ดูว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเท่ากันนะครับ เราก็มาขมวด ที่ปลาย นะครับเพื่อแน่ใจว่าเรา ลูดมาครบ ทุกเส้นนะครับตรงทุกเส้นเท่ากันนะครับแล้วก็ขมวดปลายนะครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเห็นนะ มันก็จะเป็น2 ทบ 4นะครับ วิธีการใส่นะครับ อันนี้เราจะจุดไฟลนหัวก็ได้นะ แล้วก็เอามาใส่รูนะครับ ใส่รูห่วงที่เราทำไว้นะครับรูดมา อันนี้มันก็จะเป็นห่วงห้อยๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก็เอามาลอดตรงกลางนะครับเขาเรียกว่าเงื่อนพิรอดนะครับ แล้วก็ค่อยๆจับค่อยๆไล่ไปนะครับเราไม่ได้ใช้การมัดนะครับ นี่มันก็จะ เป็นลักษณะนี้เห็นไหมนี่ มันคือเงื่อนพิรอดนะครับ นี่แทบจะไม่มีปมเลยนะครับอันนี้มันถึง smooth ไง นี่มันจะได้ลักษณะนี้เลยนี่ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ขั้นตอนค่อนข้างจะซับซ้อนหลายอย่างอยู่นะครับ ใครทำตามก็นั่งทำไปนะครับใครไม่ทันก็ stop ไว้ได้นะ stop หยุดคลิปแล้วก็ทำก่อน เราค่อยกอมาใหม่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับเบอร์9นะครับคลายเกลียวนะครับ มันมี3เส้นนะเราเอาทิ้งไปเส้นหนึ่งนะครับ เราเอาแค่2เส้นนะครับมาประกบกัน มันก็จะกลายเป็น2/4นะครับ สำหรับ ธนูไซส์ประมาณนี้นะครับผมจะใช้2/4นะครับ พอเราคลายเกลียวนะครับเราก็ ขมวดไปนะครับมันก็จะได้ลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็เอามาร้อยรู นะครับ ปื๊ดมานะครับเราก็จะมีห่วงตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นห่วง2อัน แล้วก็ลอดไปนะครับ เงื่อนพิรอดนะใครเรียนลูกเสือมาก็น่าจะรู้นะ เราจะไม่ใช้การมัดนะครับ เนี่ย มันจะได้ไม่มีปมนะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาขึ้นคัน ใบเนี่ยมันยังไม่ตรงนะครับเราจะต้องเอาไปรีดนะครับ ไปรีด ก่อนนะครับให้มันตรงนะครับนี้เราจะขึ้นคัน นะครับขึ้นคันเข่งไว้เลยนะครับแล้วก็เอาไปรีด นะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวมาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการใส่ขี้ผึ้งนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ขี้ผึ้งนี่ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะพิมพ์ว่าไข่ผึ้งนะครับไข่ล่อผึ้งนะครับใช้ได้นะก็ลนไฟก่อนนะตอนนี้มันแข็งนะครับ ใช้ลนไฟก่อน ก็ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณนะครับ กะกะเอานะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง ออกมาให้มันเท่ากันก่อนนะครับ นี่นะ แล้วก็ทำยาวๆนะแล้วก็มาพันเลยนะครับเอามาพัน ทำให้มันเป็นยาวๆแล้วก็มาพันนะครับ แล้วก็บีบ จัดทรงนะครับให้มันสวยๆมนๆนะครับ สวยๆมนๆหน่อย โอเค แล้วก็ติดอีกด้านหนึ่งนะครับ ขี้ผึ้งขี้สูตรใช้ได้หมดนะครับ เราเรียกติดปากว่าเป็นขี้ผึ้งนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นไข่ผึ้งนะไอ้ส่วนที่เรามาใช้เนี่ย ไข่ผึ้ง ตรงหัวน้ำหวานนะครับ เอามาต้ม อันนี้เขาทำสำเร็จมาแล้วเอาไว้ล่อผึ้งนะเราเอามาใช้ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการทำใบให้ตรงนะครับตอนนี้ใบมันไม่ตรงนะสังเกตที่ว่าเนี่ยใบมันจะหมุนแป๊บเดียวแล้วก็หยุดนะครับ ก็คือใบมันไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปรีดก่อนนะครับก็อันนี้จะเป็นขั้นตอนการรีดใบนะครับก็จะใช้เป็นที่ รีดผมนะครับเตารีดใช้ไม่ได้นะต้องเป็นที่รีดผมนะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับไฟแรงมากนะครับปรับ ถ้ามันปรับได้ก็ปรับให้มันอ่อนสุดนะครับ แต่ก็ให้มันร้อนพอประมาณนะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็รีดตั้งแต่มันยังไม่ร้อนเลยนะครับ เพื่อให้ใบเนี่ยมันชินกับอุณหภูมินะครับถ้าสมมุติว่า เราไปรอให้มันร้อนมากๆแล้วเรามารีดเนี่ยบางทีมันติดนะครับแล้วก็ใบละลาย นะครับ ขึ้นคันตึงๆนะครับ แล้วเราก็รีด แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันร้อนมากๆเนี่ยเรารีดไปเร็วๆก็ได้นะครับ บีบเล็กน้อย บีบเยอะเดี๋ยวมันติด เราก็มาเช็คดูรอบหมุน เห็นไหม รอบหมุนดีขึ้นนะครับแต่ผมจะรีดอีกนิดนึงนะครับ จนให้มันแน่ใจว่า ใบมันตรงนะครับ แต่อันนี้ผมว่ามันตรงแล้วนะครับ ถ้ารีดเยอะเดี๋ยวมันละลายนะครับมันร้อนนะครับ ใบร้อนแป๊บเลยนะครับแล้วก็ นิ่งแล้วนะครับจากเบี้ยวๆนี่นิ่งแล้วนะครับดูจากรอบหมุนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ใบมันเย็นตัวนะครับเราถึงจะไปทดสอบเสียงกันนะครับ โอเคนะครับพอใบมันเย็นตัวนะครับเราก็เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงกัน นะครับเทคแรกเลย ฟังเสียงกัน โอเคนะครับก็ นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ